สำหรับคนจำนวนมาก ข่าวคุณทักษิณเป็นข่าวที่คนจำนวนมากรู้สึกว่าเป็นข่าว toxic นะครับคำว่าเป็นข่าว toxic นั้นก็คือเป็นข่าวที่ เราไม่เห็น ความเจริญก้าวหน้าของการถกเถียงกันเรื่องประเทศ นะครับในข่าวคุณทักษิณกลับไทยเลยนะครับสิ่งที่เราเห็นแต่การทำการเมืองแบบเก่าๆนักการเมืองหน้าเก่าๆรวมตัวกันในแบบซึ่งไม่เห็นหัวประชาชนความรู้สึกของคนจำนวนมากเป็นแบบนี้คุณทักษิณ กลับไทย ไม่เคยนอนคุกคนจำนวนมากเชื่อแบบนี้ คุณทักษิณขออภัยโทษคุณทักษิณได้ลดโทษแล้วคุณทักษิณก็ได้พักโทษ โดยรัฐบาลอ้างว่าการพักโทษจริงๆคือยังมีโทษอยู่แต่ให้มา ลงโทษที่บ้าน แต่สภาพคุณทักษิณแบบนี้ไม่ใช่ถูกลงโทษคุณทักษิณไปไหนมาไหนไม่มีติดกำไล EM ไปไหนมาไหนได้ตามใจชอบชีวิตคุณทักษิณไม่มีความต่างกันระหว่างคนที่ถูกลงโทษกับคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นนี่คือคำถามใหญ่นะครับผมไม่ได้บอกว่าคุณทักษิณควรจะถูกลงโทษ แต่การที่รัฐบาลให้คุณทักษิณได้พักโทษผ่านราชทัณฑ์ มันต้องมีความแตกต่างระหว่างนักโทษที่ถูกพักโทษกับคนปกติธรรมดาซึ่งตอนนี้เราไม่เห็น นะครับ ถ้าคุณทักษิณไม่ได้รับการลดโทษหรือพักโทษคุณทักษิณก็ต้องอยู่ในคุกวันนี้คุณทักษิณนอนอยู่บ้านสะดวกสบายนะครับนั่งเครื่องบินเจ็ตไปเชียงใหม่ไม่ติดกำไล EM แล้วคำประกาศว่า กลับไทยจะไม่ยุ่งเรื่องการเมืองนะครับ มันไม่มีใครเชื่อแล้วนี่เป็นภาพจากทวิตเตอร์ของคุณจินสมฤทัยนะครับบก.การเมืองช่อง3ต้องขอบคุณคุณจินมากๆเป็นภาพคุณทักษิณไปเชียงใหม่ แล้วคนที่คุณทักษิณไปเจอที่เชียงใหม่เนี่ย คนสำคัญมีอยู่2คน คนที่1คือคุณธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับส่วนคนที่2ก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊ก ปัญหาของเรื่องนี้คืออะไรปัญหาของเรื่องนี้คือถ้าคุณทักษิณบอกว่าการกลับไทยไม่เกี่ยวกับข้องกับการเมืองนะครับทำไมถึงมีการพบกับคุณธรรมนัส บังเอิญเจอกันเหรอคำตอบคือไม่น่าใช่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับขอบคุณภาพจากมติชนด้วยนะครับภาพจากมติชนเนี่ย เราได้เห็นภาพคุณทักษิณที่เดินปลอแตกต่างกับก่อนหน้านี้นะครับในวันที่คุณทักษิณออกจากเรือนจำใส่เฝือกที่คอใส่เฝือกที่แขน นะครับพรรคเพื่อไทยบอกว่าคุณทักษิณเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยบางคนบอกว่ากระดูกคอหักบางคนบอกว่าหัวไหล่หักบางคนออกว่าเดินแทบไม่ไหวแล้ว แต่วันนี้พอไปถึงเชียงใหม่ คุณทักษิณเดินปลอใช้คำว่าเดินปลอไปเดินเที่ยวพืชสวนโลก แล้วเดี๋ยวก็จะไปเดินเที่ยวกาดหลวง แล้วเนี่ยเหรอครับคนที่บอกว่าป่วยหนักกับไทยนอนคุกไม่ได้ต้องนอนโรงพยาบาลเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยทั้งตัว วันนี้ผมเจอน้องนักข่าวที่หนึ่งคุยกันอย่างนี้นะครับว่าวันนี้มันเหมือนเป็นวันที่แบบ เป็นอะไรดีดูเรียลิตี้โชว์คุณทักษิณเลยนะ ผมก็บอกน้องนักข่าวที่แบบนี้น้องเขาบอกผมแบบนี้ไม่ใช่หรอกครับอาจารย์ คนไม่ได้มาดูเรียลิตี้โชว์คุณทักษิณแต่คนมาดูว่า อาการเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยแต่เดินปรอได้เนี่ยมันเป็นอย่างไร นะครับ นี่คือความรู้สึกของคนจำนวนหนึ่ง ไหนบอกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยป่วยหนักนอนโรงพยาบาลอยู่คุกไม่ได้ ออกจากคุกกลับบ้านนั่งรถเข็นใส่เฝือกนะครับแต่พอไปถึงเชียงใหม่นุ่งกางเกงยีนใส่นาฬิการาคาแพงเสื้อเชิ้ต นะครับ ใส่แว่นกันแดดเดินด้วยตัวเองปลอเลยนะครับคล่องแคล่วเลย ไม่มีอาการเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยนะครับถ่ายรูปกับ คนเสื้อแดงบางส่วนที่ไปต้อนรับคุณทักษิณอย่างสนุกสนาน บางคนตั้งข้อสังเกตอีกนะครับคนที่ตั้งข้อสังเกตมีเยอะนะครับ ใส่เฝือกที่คอผมไม่เคยใส่เฝือกที่คอนะครับ ในโซเชียลมีเดียเขาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะคนที่ใส่เฝือกที่คอปกติคอต้องห้ามเหลียวซ้ายเหลียวขวาไม่อย่างนั้นคอจะมีปัญหาคนเราใส่เฝือกนะครับก็จะต้องตั้งคอตรงๆล็อกคอให้มันอยู่กับที่แต่คุณทักษิณไปเชียงใหม่นะครับใส่เฝือกที่คอแต่เดี๋ยวก็มองซ้ายทีเดี๋ยวก็มองขวาทีตลอดเวลามันแปลว่าอะไร นะครับนี่ก็คือคำถามอีกป่วยจริงหรือเปล่านะครับไปเชียงใหม่เดินปลอใส่เฝือกคอแต่เหลียวซ้ายแล้วเหลียวขวาตลอดเวลากลับมาไทยไม่ยุ่งเรื่องการเมืองกลับมาเพราะรักหลานกลับมาเพราะอยากอยู่กับลูกกับหลานคุณแพทองธารพูดไว้แต่ก็ไปเจอคุณธรรมนัสที่เชียงใหม่นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจากสำหรับภาพของมติชนเพราะฉะนั้นการไปเชียงใหม่คราวนี้นะครับมีคำถามเยอะ นะครับในแง่การเมืองไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกคนรู้ว่าคุณทักษิณนั้น คงจะกลับมาเพื่อแสดงบทบาททางการเมืองนะครับแต่ในแง่ความรู้สึกของคนนะครับ คนตั้งคำถามเยอะว่าตกลงสิ่งที่เราเห็นกับกรณีคุณทักษิณนั้น มันคือละครทางการเมืองชนิดหนึ่งหรือเปล่านะครับ การกลับไทยเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับคุณทักษิณแต่ว่าในการกลับ แบบที่คนรู้สึกว่ามันมีความไม่ตรงไปตรงมาการกลับซึ่งบอกว่ากลับโดยที่จะไม่ยุ่งการเมืองแต่วันนี้นะครับเจอทั้งนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเจอทั้งคุณธรรมนัสเจอทั้งคุณโจ๊กจะบอกว่าไม่ยุ่งเรื่องการเมืองแล้ว เรื่องนี้คนเชื่อได้ยากนะครับในกลุ่มคนที่ไปต้อนรับคุณทักษิณนะครับก็มีอดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งไปต้อนรับก็คือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ นะครับคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวคุณทักษิณก็ไปต้อนรับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรต้องไปต้อนรับด้วยนะครับและเช่นเดียวกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณนิรัตน์พงษ์สิทธาวรก็ต้องไปต้อนรับด้วย ถ้าเราคิดแบบคนไทยเรื่องนี้ไม่มีอะไรผิดปกติคุณทักษิณเป็นอดีตนายกไปไหนมาไหนคนก็ต้องต้อนรับ แต่ถ้าคิดแบบนานาอารยประเทศหรือหลักการสากลคุณทักษิณวันนี้เป็นเพียงประชาชนคนธรรมดาไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองอะไรนะครับคำถามคือทำไมข้าราชการต้องเอาเวลาหลวงไปต้อนรับคุณทักษิณ ไม่มีใครอธิบายเรื่องนี้นะครับทำไมปลัดกระทรวงทรัพย์จะต้องเอาเวลาหลวงไปต้อนรับคุณทักษิณ ทำไมผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องเอาเวลาราชการที่มาจากภาษีประชาชนไปต้อนรับคุณทักษิณ นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครอธิบายกับประชาชนได้เลยนะครับว่า ถ้าคุณทักษิณเป็นประชาชนธรรมดาทำไมต้องเอาเวลาหลวงไปต้อนรับ ทำไมต้องเอาบุคลากรข้าราชการไปต้อนรับ นะครับเว้นแต่จะบอกว่าคุณทักษิณไม่ใช่คนธรรมดาต้องยอมรับความจริงว่าคุณทักษิณเป็นผู้วิเศษเป็นคนเหนือคนนะครับต่อให้เป็นคนซึ่งไม่มีอำนาจทางการเมืองในปัจจุบันไม่ใช่นายกในปัจจุบันแต่ก็ยิ่งใหญ่จนปลัดกระทรวงต้องไปต้อนรับและผู้ว่าราชการต้องทิ้งงานราชการไปต้อนรับ นะครับ อธิบายแบบนี้ก็ได้นะครับว่าคุณทักษิณเนี่ย ถึงไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองถึงไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ก็เป็นคนยิ่งใหญ่จนอดีตปลัดต้องไปต้อนรับจนผู้ว่าต้องไปต้อนรับแต่ถ้าเป็นแบบนี้คำอธิบายเป็นแบบนี้ก็จะได้เห็นกันนะครับว่าคุณทักษิณในสุดแล้วเนี่ยนะครับ ใหญ่ ถึงไม่มีตำแหน่ง และเป็นความใหญ่ที่ระดับรัฐมนตรีต้องมาหานะครับผู้ว่าต้องมาต้อนรับอดีตนายกต้องมาต้อนรับปลัดกระทรวงต้องมาต้อนรับเอาเวลาหลวงมาต้อนรับแม้กระทั่งคุณธรรมนัสเองก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันราชการนะครับ คุณทักษิณไปเชียงใหม่ทำอะไรนะครับคุณทักษิณไปเชียงใหม่นอกจากเดินปลอเที่ยวงานพืชสวนโลกนะครับคุณทักษิณโชว์ความแข็งแกร่ง ว่าเรื่องเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยนั้น อาจจะหายแล้วหรืออาจจะย่ายาดีหรือยาวิเศษนะครับไปเดินตรวจ จุดต่างๆเหมือนตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับไปเยี่ยมชมคลองแม่ข่าดูแลการขุดลอกคูคลองชี้โบชี้เบเหมือนตัวเองเป็นนายกเดินกลางแดดกลางแจ้งนะครับ ทำท่าเหมือนตัวเองสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทำนั่นทำนี่ไม่มีอากัปกิริยาของคนป่วยหนักไม่มีอากัปกิริยาของคนที่เป็นโรคนะครับเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยกระดูกคอจะหักนะครับหรือ ไหล่หัก นะครับไม่มีอาการป่วยหนักตรงไหนเลยสามารถเดินสั่งการสามารถตรวจราชการนะครับสามารถชี้นิ้วชี้นั่นชี้นี่ราวกับตัวเองคือผู้นำของประเทศไทยนะครับนอกเหนือจากการไปตรวจคลองแม่ข่าดูการขุดลอกคูคลองที่เชียงใหม่ทั้งที่คุณทักษิณไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยเนี่ยนะครับคุณทักษิณก็ยังเดินทางไป ดูการจัดการน้ำที่น้ำตกแม่สา นะครับไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแต่ไปดูการจัดการน้ำนะครับที่น้ำตกแม่สานะครับนอกเหนือจะไปดูการจัดการน้ำที่น้ำตกแม่สาบางท่านบอกว่าอยากเห็นภาพคุณทักษิณตรวจคลองแม่คาเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับว่าคุณทักษิณตรวจคลองแม่คาจริงๆนะครับในภาพนี้ก็เป็นคุณทักษิณเหมือนกันนะครับถ้าท่านผู้ชมดูเห็นด้านหลังนะครับก็จะเป็นภาพคุณทักษิณใส่เฝือกกับเสื้อฟ้าๆนะครับแล้วก็ประกบด้วยคุณธรรมนัสพรหมเผ่านะครับยืนอยู่ข้างๆคุณทักษิณนะครับถ้าเห็นชัดๆก็จะเป็นในเสื้อแจ็คเก็ตนะครับนั่นก็คือคุณธรรมนัสนะครับส่วนคุณทักษิณที่คลองแม่คานะครับเดี๋ยวจะเอาภาพขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเป็นการตรวจราชการหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าคุณทักษิณเป็นนายกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่บังเอิญคุณทักษิณไม่ได้เป็นนายกไม่ได้เป็น ผู้นำประเทศนะครับไม่ได้มีส่วนตำแหน่งในส่วนราชการนะครับนี่คือคุณทักษิณที่ไปตรวจนะครับ คลองแม่คากลางเมืองเชียงใหม่ของเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้อาการคุณทักษิณเรื่องเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยคงจะหายขาดแล้วนะครับสามารถโชว์ความแข็งแกร่งแล้วก็เดินตรวจงานราชการต่างๆได้เหมือนตัวเองเป็นนายกแล้วนะครับนอกเหนือจากการไปตรวจน้ำตกนะครับนอกเหนือจากการไปตรวจคลองแม่คานะครับคุณทักษิณก็ยังไปดูการปรับภูมิทัศน์หนองเขียว ปล่อยปลา 30,000 ตัว นะครับ แล้วก็ไป ดูพื้นที่อื่นๆอีกมากพอสมควร นะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณทั้งหมดไปเชียงใหม่พบคุณธรรมนัสนะครับไปเชียงใหม่พบคุณโจ๊กนะครับแล้วก็ไปเชียงใหม่เดินตรวจตราสถานที่ราชการต่างๆดูตรวจตาการทำงานของราชการหน่วยต่างๆเหมือนกับตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีไปต้อนรับนะครับบทบาทคุณธรรมนัสหลังจากนี้น่าสนใจนะครับว่าคุณธรรมนัสเองซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเป็นน้องรักของคุณทักษิณมานานแล้วก็ หากท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับในสมัยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนั้น พรรคเพื่อไทยไม่เคยอภิปรายอะไรคุณธรรมนัส พรรคเพื่อไทยไม่เคยอภิปรายอะไรพลเอกประวิตร นะครับพรรคการเมืองที่ตรวจสอบคุณธรรมนัสเรื่องเคยติดคุกมีแค่พรรคก้าวไกลพรรคการเมืองที่ตรวจสอบพลเอกประวิตรเรื่องบ้านหลวงเรื่องป่าลอยต่อมีแค่พรรคก้าวไกลดังนั้นวันนี้ปริศนานี้มันได้รับการคลี่คลายแล้วหรือไม่ ว่าสายสัมพันธ์ของคุณธรรมนัสกับคุณทักษิณมีมาก มีลึกและมีจริงจนเป็นชนวนให้พรรคเพื่อไทยสมัยที่เป็นฝ่ายค้านพร้อมก้าวไกลในปี 62-66 นั้นพรรคเพื่อไทยจึงไม่เคยแตะต้องคุณธรรมนัส พรรคเพื่อไทยจึงไม่เคยแตะต้องพลเอกประวิตรนะครับมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ระดับหลังฉาก ขณะที่ระดับหน้าฉากนั้นพลังประชารัฐ ด่าเพื่อไทยเพื่อไทยด่าพลังประชารัฐแต่ลับหลังแล้ว คีย์แมนของทั้งสองพรรค คุยกัน เป็นพวกเดียวกัน นะครับประนีประนอมกัน เอื้ออาทรต่อกันนะครับเฉกเช่นเดียวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับคุณธรรมนัสนะครับเพราะวันนี้ภาพทั้งหมดเนี้ยกระจ่าง 1คุณทักษิณวันนี้ไม่ได้ป่วยแล้ว นะครับแข็งแรงแล้ว 2คุณทักษิณโชว์ความพร้อมในการเป็นผู้นำประเทศแล้ว นะครับวันเดียว ตรวจงาน4งาน อายุ70วันเดียวตรวจงาน4งานแข็งแกร่งแข็งแรงไม่มีปัญหาเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยกวนใจแล้วอย่างแน่นอนนะครับบารมีคุณทักษิณกำลังจะกลับมามากขึ้นเรื่อยๆหรือไม่จากการแสดงออกทางการเมืองแบบนี้นะครับคุณธรรมนัสจะกลายเป็น คนของพรรคเพื่อไทยในพลังประชารัฐหรือจะเป็นคนที่ดึงพลังประชารัฐกลับมาเพื่อไทยนะครับหรือไม่เช่นเดียวกับในอนาคตในการเลือกตั้งครั้งหน้าคุณธรรมนัสจะยังอยู่กับพลังประชารัฐหรือจะย้ายมาเพื่อไทยนะครับทั้งหมดนี้เนี่ย ปริศนาวันนี้เนี่ยมันคลี่คลายไปทั้งหมดแล้วนะครับขณะเดียวกันกับคุณเศรษฐานะครับคุณเศรษฐาเองวันนี้ มรสุมจากการขึ้นปกนิตยสาร Times ยังไม่หมดไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขึ้นปกนิตยสาร Times ซึ่งเกิดปัญหาเรื่องคำแปลคำบรรยายหน้าปกนิตยสารนะครับที่ อาจจะคล้ายๆกับพลเอกประยุทธ์นะครับในยุคซึ่งได้ขึ้นปกนิตยสาร Times นั้นก็คิดว่าตัวเองเท่สามารถคุยได้ว่าเป็นผู้นำระดับโลกแต่ถ้าไปอ่านเนื้อในนิตยสาร Time เมื่อวานได้เล่าท่านผู้ชมฟังไปแล้วว่าเขาพูดถึงคุณเศรษฐาว่าอย่างไรนะครับชาลีแคมเบล ผู้สื่อข่าวไทม์นะครับวิจารณ์คุณเศรษฐาในบทความเยอะพูดถึงเรื่องการที่คนไทยรู้สึกว่าถูกโกงการเลือกตั้งนะครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยเองดูเหมือนจะไม่พอใจนะครับแล้วก็มีการพยายามส่ง คนกลุ่มซึ่งอาจจะเรียกเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆว่ากลุ่มลูกสมุนนะครับออกมาบอกว่า Times ไม่ได้บอกว่าคนไทยรู้สึกว่าถูกโกงการเลือกตั้ง นะครับ Times ไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ว่านักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษ ทุกคนลงความเห็นกันว่าข้อความบนปกนิตยสาร Times คำว่า short change by his election คือคำว่าคนไทยรู้สึกว่าถูกโกงการเลือกตั้ง นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลร้อนใจนะครับคุณดนุพรปุณกันพรรคเพื่อไทยนะครับหรือแม้คนกระทั่งคนอื่นๆที่เป็นคนของพรรคเพื่อไทยอย่างทูตรัฐอดีตทูตนอกแถวเจ้าของเพจที่โด่งดังซึ่งปัจจุบันก็ไปทำงานให้กับรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนั้นก็ออกมาบอกว่าคำว่าคนไทยรู้สึกว่าโกงการเลือกตั้งเนี่ยคนที่คิดอย่างนี้เป็นผู้เข้าใจผิดเพราะเพื่อไทยไม่เคยโกงการเลือกตั้ง สิ่งที่คนรู้สึกก็คือความรู้สึกว่าทำไมเพื่อไทยไม่จับมือก้าวไกลตั้งรัฐบาล ตามที่ได้หาเสียงไว้ทั้งคุณดนุพรและทูตรัฐก็บอกว่าก็จับมือกับก้าวไกลแล้วมันตั้งรัฐบาลไม่ได้ไง ไม่ได้เป็นการโกงนะแต่เป็นเพราะอยู่ก้าวไกลก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะฉะนั้นคนของรัฐบาลนะครับคนที่มีตำแหน่งในรัฐมนตรีในการทำงานกับคณะรัฐมนตรีหรือคนที่เป็นคนของพรรคก็ออกมาย้ำว่า โอเคเหมือนจะยอมรับโดยปริยายว่า short change หมายถึงการโกงการเลือกตั้งแต่บอกกลับไปว่าไอ้คนที่พูดแบบนี้มันไม่เข้าใจ มากล่าวหาว่าเพื่อไทยโกงการเลือกตั้งเพื่อไทยไม่เคยโกงเพื่อไทยแค่ไม่ทำตามคำพูดที่ได้ให้ไว้กับประชาชนเรื่องไม่ข้ามขั้วเรื่องจับมือก้าวไกล เพื่อไทยแค่ไม่ทำตามคำพูดแต่ไม่ทำตามคำพูดไม่ได้แปลว่าโกง อันนี้ก็คือนิยามใหม่ ไม่ได้ทำตามคำพูดนะแต่เราไม่ได้โกงไม่ทำตามคำพูดเพราะก้าวไกลไม่มีปัญญาตั้งรัฐบาลแต่อย่าว่าฉันโกงฉันไม่ได้โกงนะครับในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็ เป็น feedback ที่ไม่ค่อยดีกับคุณเศรษฐานะครับแล้วก็เนื้อในนะครับก็มีข้อความหลายอย่างที่ดุเดือดมากขึ้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับในวันนี้ที่มันมากกว่านั้นก็คือเรื่องของข้อความบนปกที่เป็นประเด็นในการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าคุณเศรษฐาไม่ชนะเลือกตั้งแต่ได้ตั้งรัฐบาลแล้วคนรู้สึกว่ามันมีการโกงการเลือกตั้งเนี่ยเรื่องนี้รัฐบาลเขาเดือดเนื้อร้อนใจนะครับจนทำให้วันนี้เมื่อคืนนี้เกิดเหตุที่คนที่เห็นนะครับก็หัวเราะกันทั้งประเทศ นะครับนั่นก็คือช่อง 11 NBT ภาคภาษาอังกฤษช่องซึ่งรัฐบาลควบคุมนะครับแล้วก็ตอนนี้ คนของรัฐบาล ซึ่งไม่ได้แปลว่าเป็นคนที่อยู่ในครม.ไล่โทรหาคนให้ควักอยากได้คนไปคุมช่อง 11 เพราะตอนนี้ไล่ทีมเดิมออกไป นะครับแต่ทีมใหม่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยยังไม่มีตัวเปรี้ยงๆปังไล่โทรส่วนใหญ่คนที่ไล่โทรเนี่ยจะเป็นอดีตคนเคยทำงานสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง ที่มีความใกล้ชิดกับพรรคการเมืองนั้น ไล่โทรหาคนหลายคนเลยเฮ้ยเอ็งมาช่วยพี่หน่อยตอนนี้พวกเราได้ช่อง 11 แล้วแต่ยังไม่มีคนทำเอ็งมาช่วยพี่หน่อยเอ็งมาช่วยพี่หน่อย ผมเจอใครที่มีคน โทรบอกว่าเฮ้ยเอ็งมาช่วยพี่ทำช่อง 11 หน่อยผมบอกว่าเฮ้ยอย่าไปนะไองานช่อง 11 อย่างนี้เนี่ยนะมันเป็นงานการเมือง มันไม่ใช่งานที่คนในวิชาชีพสื่อคนนับถือกันคุณไปเนี่ยคุณก็ต้องไปทำงานรับใช้พรรคการเมือง ผมไม่ได้บอกว่าช่อง 11 เป็นช่องที่ไม่ดีนะแต่ผมบอกว่าไอ้การไล่โทรหาคนนั้นคนนี้ว่าเฮ้ยเอ็งมาช่วยพี่หน่อยเราได้ช่อง 11 แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันเนี่ย ไอ้อย่างนี้เนี่ยคนในวงการเขาก็ไม่นับถือกันเพราะเป็นการมาด้วยโจทย์ทางการเมืองของรัฐบาล เป็นการชวนโดยคนของรัฐบาลซึ่งไม่มีตำแหน่งทางการเมืองนะครับแล้วก็ไล่โทรชวนเขาไปทั่ว นะครับมันก็จะเป็นการทำงานที่จะทำให้ช่อง 11 เนี่ยเป็นช่องซึ่งรับใช้พรรคการเมือง มากขึ้นไปอีก ช่อง 11 เป็นช่องที่มีบุคลากรวิชาชีพสื่อเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เขาควรจะถูกปลอดจากการแทรกแซงการเมืองแต่วันนี้มันกำลังเกิดกระบวนการนี้เฮ้ยเองมาช่วยกันเองมาช่วยกันเราได้ช่อง 11 มาช่วยกัน แล้วก็โทรหาคนเก่าๆที่เคยทำงานในช่องซึ่งเป็นของพรรคบางพรรค นะครับซึ่งผมบอกทุกคนว่าอย่าไปนะ ไปในคนทั้งวงการเขาด่า นะครับแล้วโชคดีคนที่ผมพูดเนี่ยเขาเชื่อผมเขาก็ไม่มีใครไปกันนะครับแต่ว่า ถึงต่อให้ยังไม่มีใครไปเนี่ยนะครับเรื่องที่มันขบขันนะครับก็คือ นิตยสาร Times นะครับที่ มีการลงข้อความซึ่งถูกตีความว่าเป็นการวิจารณ์คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับในเว็บไซต์ในโซเชียลมีเดียของช่อง 11 เองนะครับมีการลบข้อความส่วนที่วิพากษ์วิจารณ์คุณเศรษฐาไปจากหน้าปกนะครับผมไม่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นการเรียกว่า fake news ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าปกเศรษฐาจริงๆมีคำบรรยายซึ่งถูกตีความว่าเป็นคำวิจารณ์แต่ในโซเชียลมีเดียของช่อง 11 ซึ่งเป็นของรัฐบาลนะครับ NBT World ในการเผยแพร่ปก Times ฉบับคุณเศรษฐานั้นเขาลบ ข้อความที่วิจารณ์คุณเศรษฐาไปท่านผู้ชมดูนะครับเห็นรูปคุณเศรษฐาใช่ไหมครับ เห็นรูปใช่ไหมฮะ สังเกตไหมครับว่าคำว่าคุณเศรษฐา Prime Minister เศรษฐา Outline Thailand Future Path in Times เนี่ยครับ ตรงภาพปกนิตยสารของฉบับที่ NBT เอามาเผยแพร่เนี่ยสังเกตไหมครับ ไม่มีข้อความวิจารณ์คุณเศรษฐา มันถูกตัดทิ้งมันถูกลบทิ้งมันถูกทำให้หายไป นะครับอันนี้คือภาพที่ปรากฏใน Twitter ในโซเชียลมีเดียของช่อง 11 นะครับเห็นโลโก้นะครับโลโก้ช่อง 11 มีให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับนี่นะครับ NBT เศรษฐา Outline Thailand Future Path in Times นะครับ นะครับ ข้อความที่วิจารณ์คุณเศรษฐาบนหน้าปกมันถูกลบไปนะครับผมไม่แน่ใจว่า Times เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในโลกมาก่อนหรือเปล่านะครับที่สัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วบนหน้าปกมีคำวิจารณ์นายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ สื่อของรัฐบาลนะครับในประเทศนั้นลบข้อความที่วิจารณ์นายกรัฐมนตรีที่ Times สัมภาษณ์แล้วให้ขึ้นปกเนี่ยทิ้งไปผมเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ในกรณีไหนมาก่อน นะครับไม่เคยเกิดขึ้นในกรณีไหนมาก่อนนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่คือภาพของปก Times ฉบับที่เผยแพร่ใน Twitter นะครับของช่อง 11 นะครับของรัฐบาลนะครับเดี๋ยวเอาภาพแบบเห็นชัดๆง่ายๆเห็นชัดๆง่ายๆอีกอันหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเนี่ยนะครับ ให้เห็นโลโก้ด้วยเนี่ยนะฮะเห็นไหมให้เห็นโลโก้ NBT ด้วยนะครับสังเกตนะครับข้างคุณเศรษฐาไม่มีข้อความอะไรเลยนะครับแต่ถ้าไปดูในเว็บไซต์ Times จริงๆเนี่ยมันจะมีข้อความที่วิจารณ์คุณเศรษฐาอยู่ นะครับ เห็นไหมฮะของจริงต้องมีคงนี้ ไทย Prime Minister เศรษฐาทวีสินเนี่ยข้อความตรงไหล่คุณเศรษฐาตรงนี้เนี่ย มันถูก Photoshop ทิ้งหายไป ในเว็บไซต์ช่อง 11 ของประเทศไทย นะครับอันนี้เป็นเรื่องตลกนะครับเป็นเรื่องน่าอับอายนะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่ง ก็พูดตรงๆก็ขายขี้หน้าแทนนะครับว่าทำแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับเรื่องของรัฐบาลนะครับก็กลายเป็นเรื่องที่คนมองด้วยความขบขันในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานากันไปนะครับตอนแรกก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคุณเศรษฐาเนี่ยไม่แม้แต่จะรีทวีตนะครับหรือโพสต์ภาพตัวเองบนปกนิตยสารไทม์ซึ่งปกติคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นคนชอบ X ชอบทวิตนะครับชอบส่งข้อความที่เกี่ยวข้องกับตัวเองแต่คราวนี้ไม่ส่งนะครับทันทีที่มีคนทักนะครับซึ่งคนทักก็คืออดีตผู้อำนวยการ Voice TV คือคุณประทีปคงสิบคุณเศรษฐาโพสต์ภาพไทม์ทันทีเลยครับ ทักแป๊บเดียวในโซเชียล นะครับภาพไทม์เนี่ยมันโผล่มาแล้ว1วันคุณเศรษฐาไม่รีทวิตไม่อะไรเลยพอถูกทักว่าเอ๊ะสงสัยไม่พอใจข้อความบนปกเลยไม่กล้ารีทวิตแป๊บเดียวคุณเศรษฐารีทวิตเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างตลกดีนะครับแต่ก็เป็นความเป็นจริงทางการเมืองในประเทศของเราในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับความเคลื่อนไหวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นใน ปัจจุบันนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับมีท่านผู้ชมที่ดูกดแล้วกดไลค์คลิปนี้นะครับประมาณ900คนที่ยังไม่ได้กดนะครับไม่ใช่900คนนะครับประมาณ 1,000 คนยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ถ้าท่านเป็น1ใน 1,000 คนที่ยังไม่กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับส่วนการสนับสนุนก็มาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับ เลขบัญชี 0072977068 นะครับสามารถจะสนับสนุนได้นะครับเลขบัญชีก็อยู่ที่มุมซ้ายอยู่แล้วนะครับเชิญชวนการสนับสนุนเข้ามาคนละไม้คนละมือนะครับหรือจะเป็น สแกน QR code แล้วส่งความสนับสนุนเข้ามาก็ได้นะครับ ทุกความสนับสนุนท่านนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชุมชนSiroteTalkให้แข็งแกร่งต่อไปนะครับหรือจะสนับสนุนนะครับมาทาง สแกนมาทาง Super Chat ก็ได้นะครับเข้ามาที่ช่องแชท ของ YouTube SiroteTalk นะครับกดปุ่ม S ส่งความสนับสนุนเข้ามาขอบคุณคุณวีวินนะครับคุณเกียต้าโคราชคุณเรสเตียคุณนิติพลนะครับคุณเพียงใจคุณจิรวดีคุณวิมลแดงนะครับคุณวิโรจน์คุณดาร์กชาโดคุณนิโคลาลีคุณนิติพลเนี่ยเมื่อวานสร้างประวัติการนะครับผมไปจัดรายการที่มติชนนะครับคุณนิติพลเนี่ยเขา support มติชนไป 2,500 แล้วก็บอกว่าให้เอาไปลงสวซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า ไม่ได้มีการเอาเงินที่นี่คุณนิติพลเนี่ย support ทางมติชนไปลงสวนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับเพราะว่า พิธีกรทั้งสองคนคือคุณเอ็กซ์คุณออฟเขาอายุไม่ถึงเขาลงสวยังไม่ได้ส่วนผมเนี่ยถามตรงๆก็บอกว่ามีคนชวนแต่ผมยังไม่ตัดสินใจเพราะฉะนั้นเงินที่คุณนิติพลได้ประกาศสนับสนุนทางมติชนว่าให้เอาไปทำเรื่องสมัครสวเนี่ยนะครับมันก็จะถูกใช้ในการทำงานของมติชนไปนะครับเดี๋ยวเกิดคุณนิติชนคุณนิติพลจะตกใจนะครับว่าให้เงินไปสมัครสวแล้วไอ้3ตัวนี้ไม่มีใครไปลงสวสักตัวนะครับไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่จะไปสนับสนุนทางมติชนทีวีเขาไม่มีใครเอาไปใช้สมัครสวอย่างที่ คุณนิติพลอยากเห็นนะครับส่วนผมจะลงสวหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีคนชวนแต่ว่าทุกครั้งที่มันมีการเลือกตั้งเนี่ยผมก็จะถูกชวนตลอดนะครับในปี62ก็มีการชวนโดย3พรรคปี66ก็มีการชวนโดย2พรรคนะครับ แล้วก็เป็นการชวนที่ดีด้วยนะครับบอกว่าสนใจบัญชีรายชื่อหรือสนใจเขตนะครับ แต่ว่าในสุดผมก็ไม่ได้เอานะครับรอบนี้สวก็มีคนชวนผมอีกเป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับการสนับสนุนที่ยั่งยืนที่สุดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามาเป็นสมาชิก SiroteTalk กันนะครับแล้วก็สมัครเป็นสมาชิก รายเดือนกันนะครับการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนเนี่ยก็ไม่ยากนะครับมาที่หน้าแรกของ YouTube SiroteTalk แล้วก็ไปตรงคำว่า Membership นะครับก็จะสมัครได้เลยนะครับหรือว่าถ้าท่านดูตอนนี้ในช่องแชทนะครับก็กดตรงคำว่า Membership นะครับแล้วก็สมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเดือนละ35 บาทก็ได้นะครับเดือนละ65 บาทก็ได้นะครับเดือนละ80 บาทก็ได้เดือนละ 1,100 บาทก็ได้นะครับเดือนละ150 บาทก็ได้ นะครับเดือนละ210เรียกว่าด้อมหมูกรอบนะครับมันจะดูเยอะถ้าคิดเป็นเดือนแต่ถ้าคิดเป็นรายวันก็คือวันละ8บาทน้ำดื่มตอนนี้ผมคิดว่าขวดละ10นะครับเพราะฉะนั้นวันละ8บาทเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ถ้าท่านไม่สะดวกก็สนับสนุนแบบ เดือนละ35บาทนะครับหรือเดือนละ65บาทได้เรียกว่าด้อมหมูปิ้งกับด้อมเนื้อปิ้งนะครับทุกการสนับสนุนก็จะเป็นกำลังใจด้วยนะครับ